ตั้งแต่ปี 22 อยู่การทางมา 14 ปี นะครับ งานที่ทำนั้นหนักหนาสาหัสนะครับเพราะว่า จะต้องเวนคืน สร้างทางด่วนเนี่ย ในเมือง ต้องเวนคืน ไม่รู้กี่หมื่นรายบ้านแต่ละบ้านนะครับ ผมเองเจ้าหน้าที่ ถูกคนที่ถูกเวนคืนนั้นขู่ เอาชีวิตบ้าง ทำร้ายบ้างบางทีก็ส่ง ดอกไม้เผาศพมาที่บ้านบ้างนะครับพวกเราในทีมงานโดยเฉพาะที่ พวกเวนคืนที่ดินเนี่ย อันตรายที่สุดนะฮะเพราะนั้นต้องให้เครดิตกับพวกที่ บุกเบิกครั้งแรกที่เวนคืนเนี่ย เป็นบุคคลกลุ่มที่สำคัญที่สุดของการทาง นะครับต้องชมเชยเขา และการก่อสร้างเนี่ย ก็ไม่ใช่ง่ายๆเพราะก่อสร้างในเมือง ปัญหามี เยอะมากมาย แล้วเมื่อก่อสร้างไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ต้องข้ามไปน้ำเจ้าพระยาที่จะไปดาวคะนอง การก่อสร้างสะพานแบบนี้ต้องใช้อย่างเดียวคือเทคนิคสมัยใหม่ในสมัยนั้นนะ ก็คือเป็นสะพานขึง หรือไม่ใช่สะพานแขวนนะเป็นสะพานขึง แล้วก็เป็นสะพานแห่งเดียวในเอเชียนะครับที่เราเริ่มสร้างกันมา ตอนนั้นเป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งใน Southeast Asia ของเรานี่ไม่เคยมีแม้แต่ประเทศจีนก็ยังไม่มี แล้วก็ทางทูตจีนสมัยนั้นก็สนใจนะครับ ผมก็เลยแล้วก็ขอให้ผมเนี่ยพามาดูการก่อสร้างสะพานแขวน สถานทูตต่างๆ และบุคคลในเชื้อพระวงศ์ก็สนใจที่จะมา ดูการก่อสร้างเป็นเทคนิคใหม่ แล้วก็ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ
ผมสำเร็จรัฐศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปีพุทธศักราช 2504 ต่อมาในปี 2536 ได้รับทาบทามจากรัฐบาล ให้มาเป็นผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เพื่อนำประสบการณ์ในการบริหาร ของบริษัทเอกชนข้ามชาติ มาแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งระหว่างการทางพิเศษและบริษัทสัมปทานเอกชนต่างชาติ ทำให้ไม่สามารถเปิดใช้ ทางด่วนขั้นที่2ได้แม้ว่าได้สร้างแล้วเสร็จ การเปิดใช้ทางด่วนขั้นที่2ทันทีจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งและสำคัญในการแก้ไขในการจราจรในกรุงเทพที่ติดขัดแสนสาหัส ประชาชนเดินทาง เป็นเวลาหลายชั่วโมงบั่นทอนการพัฒนาเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและบั่นทอนจิตใจของประชาชน หลังการเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าการการทางพิเศษผมใช้เวลา 102 วันแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางด่วนขั้นที่2โดยใช้หลักการ ให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ไม่มีใครเสียประโยชน์ และประโยชน์เกิดกับประชาชนและประเทศชาติโดยตรงนอกจากนั้นผมได้มีการเปิดประมูลสร้างทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ ความยาว 28 กิโลเมตรแทนการให้สัมปทานกับเอกชนการก่อสร้างทางด่วนสายนี้มีราคาถูกกว่าและใช้เวลาการก่อสร้างน้อยกว่าการให้สัมปทานเอกชนไปดำเนินการ และสร้างทางด่วนสายนี้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับการทางพิเศษจนถึงปัจจุบัน
ผมก็มาทำงานกับการทางตั้งแต่ปี 27 ตั้งแต่ผมเริ่มเข้ามาจนถึง เป็นผู้ว่าแล้วก็เกษียณออกไปเนี่ย มันก็จะเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่ผมเข้ามาตอนแรกๆก็ มีการก่อสร้าง ทางด่วนสาย ท่าเรือดาวคะนองพอดี นั้นก็ เป็นสายแรกที่ผมเข้ามาแล้วก็ร่วมรับผิดชอบกับเพื่อนๆ นะในฝ่ายก่อสร้างก็ดูแลโครงการนั้นมา จนกระทั่งแล้วเสร็จแล้วก็ มีพิธีเปิดนะครับ ใน ปี 30 ซึ่งก็มี การจัดวิ่ง มาราธอน นะบนสะพานด้วยบนทางด่วนด้วยก็เป็นการเปิดที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ เฉลิมฉลองสะพานพระราม 9ไปด้วยนะครับ
ตอนที่ เปิดใช้ทางด่วนขั้นที่2ได้แล้วเนี่ยยังมีส่วนที่ ก่อสร้างไม่เสร็จยังที่ไม่ได้ก่อสร้างเลยคือ Sector B Sector B ก็คือส่วนที่จากพญาไท ไปถึงบางโคร่เนี่ย ตอนนั้นเนี่ย มันจะมีตึก บ้านอาคารสูง ที่จะต้องรื้อถอนเนี่ยประมาณ1,000 หลัง แล้วเราจะต้องมีเวลาแค่10 เดือน ผมก็แก้ปัญหาโดยที่ว่า จัดตั้งทีมในการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน ต้องรื้อถอน ประมาณ1,000 หลังในเวลา10 เดือน แต่ตอนนั้นเนี่ยก็รับความร่วมมือร่วมใจจากทีมงานก็ช่วยกันจนกระทั่งดำเนินการจนแล้วเสร็จภายในกำหนด ซึ่งตรงนั้นก็ถือว่าเป็นแสดงถึงขีดความสามารถ ของ ทีมงานของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เห็นเลยว่า นี่คือแง่มุมหนึ่ง ที่ ไม่ค่อยมีคนรู้ ว่าคนรุ่นเก่าผู้ว่าคนเก่าๆเนี่ย ทำงาน ด้วยความทุ่มเท ไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกทุกคนเก่งหมด นะฮะเพียงแต่ว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างไรแค่นั้นเอง
ผมได้เข้ามา ทำงานที่การทางพิเศษ ในเดือนมีนาคม 2525 การทางพิเศษ ได้ช่วยแก้ไขปัญหาการจราจร ในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลได้เป็นอย่างดี ในขณะนั้น การทางพิเศษยังมีพนักงาน ไม่มากนัก ความใกล้ชิดระหว่าง ผู้บริหารกับพนักงานทุกระดับ จึงเป็นไปอย่างดียิ่ง มีการจัดสัมมนาระหว่างผู้บริหาร กับพนักงานเสมอมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักใคร่ ความกลมเกลียวกันของพนักงานเป็นอย่างดี เปิดโอกาสให้พนักงานที่มีปัญหาต่างๆ มาช่วยกันแสดงความคิดเห็นและนำไปแก้ไข ในการทำงานต่อไป
ผมเริ่มเข้า การทางพิเศษนะปี 2520 นะครับ จนถึงปี 2552 ผมว่าผมภูมิใจกับทุกงานที่ทำนะ แม้กระทั่งงานเล็กๆน้อยๆแต่ว่างานที่เริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ จะมีโครงการ สายฉลองรัฐเมื่อก่อนเป็นโครงชื่อโครงการเอกมัยรามอินทราแล้วมีปัญหาเรื่องเวนคืนเขาให้เราไปสำรวจแล้วก็ นำเข้าครม.เลยภายในอาทิตย์เดียวถ้าผมจำไม่ผิดนะเราก็เริ่ม ศึกษาออกแบบจนก่อสร้างแล้วก็เปิดใช้งาน ซึ่งเดิมไม่ได้อยู่ในแผนงาน หรือแผนแม่บทของการทาง ก็อันนั้นเป็นงานที่ผมคิดว่า ผมมีส่วนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
เริ่มตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานที่การทางพิเศษก็ประมาณปี 34 นะครับ แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยเราเพิ่งมีทางพิเศษขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2 ก็อยู่ระหว่าง ทำไปได้ครึ่งๆกลางๆนะครับหลังจากที่ผมเข้ามาอยู่ที่ฝ่ายก่อสร้าง สมัยก่อนเรียกสำนักงานโครงการทางด่วนนะครับสำนักงานโครงการทางด่วนนี่ก็เป็นหน่วยระดับฝ่าย มีภารกิจ ในเรื่องการดูแล ทางด่วนทั้งหมดเลยนะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนของการออกแบบ ขั้นตอนของการ จัดหาผู้ควบคุมงาน จนกระทั่งส่งมอบงาน นะครับ ตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆผมก็เริ่มแรกได้ เข้าไปดูแลงานของทางด่วนขั้นที่2นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่จะต้องมีการประสานงานกับทาง ผู้ร่วมลงทุน นะครับตอนนั้น แล้วก็ประสานงานกับทาง วิศวกรที่ปรึกษาที่เป็นคนต่างชาติเป็นส่วนใหญ่นะครับงานการทางพิเศษค่อนข้างที่จะ ยากกว่างานของที่อื่นเพราะว่าเราใช้ภาษาอังกฤษในการประสานงานนะครับ ตอนพักเที่ยงเนี่ยที่คลองเตยนะครับก็จะมี ผู้แทนใจกล้านะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาจะมาสอนภาษาญี่ปุ่นให้พวกเรา วันแรกก็ มาประมาณ20คนนะ สักประมาณสัก1 เดือนผ่านไปเหลือ2คน เพราะว่า พอเริ่มเรียนเริ่มอะไรแล้วเนี่ยมันเริ่มยากขึ้นแล้วก็ ทุกคนก็มีภาระนะครับแต่ก็ ชี้ให้เห็นว่าทุกคนใฝ่รู้ที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่น
ผมอยู่การทางพิเศษมาตั้งแต่ปี 2525 สมัยนั้นก็เป็นฝ่ายกฎหมายนะครับ ก็อยู่เป็นนิติกร อยู่ที่ฝ่ายกฎหมายมา ตลอดแล้วก็จนถึง ตำแหน่งสูงสุด ก็คือรองผู้ว่าการฝ่ายกฎหมายของกตภ.เรา แน่นอนครับในส่วนของการทำงาน ในการทางพิเศษ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของคดีเรื่องของกฎหมาย เป็นผลงานที่ คิดว่าได้ทำร่วมกับพี่น้องกับ ผู้บังคับบัญชากับ ผู้ใต้บังคับบัญชา ที่สำคัญ ที่สุดก็คือเรื่องของคดี ที่เรียกว่าค่าโง่ 6,200 ล้าน นะครับซึ่งผมนั้นเป็น นิติกรเจ้าของเรื่องที่จับเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นจนจบ โชคดี ที่เราจบตั้งแต่ศาลชั้นต้นจนถึงศาลฎีกา ในยุคสมัยที่ผมยังเป็น ผู้บริหารของกตภ.นะครับ อยู่ที่ฝ่ายกฎหมาย แล้วก็ เป็นที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยากจะ บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นกับการทางพิเศษในช่วงเวลานั้นที่เรา ได้รับผลกระทบมาก ไปไหนเขาก็บอกว่าการทางโง่ ค่าโง่เกิดขึ้นเพราะ การทางพิเศษเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่ เราคิดว่า วันนี้การทางพิเศษไม่โง่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝาก น้องๆแล้วก็พนักงานรุ่นหลังๆว่า เราทำในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ รัฐการทางพิเศษเป็นหน่วยงานของรัฐ ยังไงก็ตาม วันหนึ่งนะครับถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำงานแล้ว ทุกอย่างก็จะ มีผล กลับมาให้กับองค์กรของเรา
ก็ถือว่าต้องขอบคุณการทางพิเศษนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เข้าการทางพิเศษมาตั้งแต่วันแรกที่จบการศึกษามาและทำงานอยู่ที่หน่วยงานอื่นก็คือกระทรวงเกษตรก่อนนะครับ เข้ามาการทางพิเศษก็ภายใต้การชักชวนตั้งแต่ว่ายังลังเลว่าที่จะมาก็ชักชวนหลายรอบนะครับ เป็นอดีตเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็บอกมาเถอะมาเถอะเราอยู่ในสายวิชาการ แล้วผมก็อยู่ในสายวิชาการจากที่โน่นมาก็ไปด้วยกันได้ทำงานด้วยกันได้ ผมถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เราแสดง ในสิ่งที่เป็นศักยภาพของเราออกมานั่นถือว่าเป็นองค์กรที่น่าประทับใจนะครับในส่วนของผู้บริหารที่เคยทำมาร่วมกันมานะครับการสนับสนุนที่มีอยู่เต็มที่ก็ทำให้ งานที่เราทำให้ลุล่วงนะครับไปตามที่ เราคาดหวังนะครับไม่เคยคิดฝันว่าจะก้าวถึงตำแหน่งที่เป็น ระดับสูงสุดขององค์กรนะครับก็เข้ามาการทางพิเศษก็คือใช้กำลังใจทำทุกอย่างเพื่อให้งานออกมาดีแล้วก็มีคนเห็นด้วยเห็นในสิ่งที่เราทำนะครับ
ผมเข้ามาปี 33 นะครับ สิงหา 33 ก็เข้ามาช่วงนั้นก็ช่วงที่กำลัง ก่อสร้างทางด่วนขั้นที่2นะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างปลายๆแล้วล่ะ เริ่มมีโครงการเข้ามาใหม่ๆก็คือปัจจุบันก็คงเรียกว่าโครงการกาญจนาภิเษกนะครับเดิมก็เรียกบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับโครงการนี้ก็มีจุดเด่นตรงที่ว่า เราจะมีสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา อีกสะพานหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสะพานขึงเหมือนกัน แต่ว่าพิเศษกว่าสะพานพระรามเก้าตรงที่ว่า ช่วงสะพานข้ามแม่น้ำตรงนี้เนี่ยมีความยาวมากกว่า เดิมของสะพานพระรามเก้า 450 เมตรนะครับแต่ว่าสะพานกาญจนาภิเษกเนี่ย 500 เมตรซึ่งก็ถือว่าในช่วงนั้นก็เป็นช่วงเคเบิลสะพานที่เป็นสะพานขึงที่มีช่วง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยายาวที่สุดนะครับ